สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนอ่านดาวนะคะ ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม 2564 แรม 8 ค่ำเดือนอ้าย ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ งานบางอย่างควรวางเฉย ผู้ใหญ่ลำเอียง แต่ก็มีเหตุผลบางอย่าง จงใจเห็นข้อมูลไม่ครบ ด้านการเงินนั้นผลประโยชน์ได้เพียงครึ่งหนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ด้านความรัก คนโสดก็ยังโสดอยู่ ไม่อยากมีใครไม่พร้อม คนที่มีคู่แล้วยอมปรับตัว ยอมวางเฉย สุขภาพให้ระวังตามีปัญหา นิ้วมือซ้ายนิ้วล็อก โรคชรา ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานถ้าท่านทำงานกลางคืน หรือทำธุรกิจด้านโลกียะ ให้ระวังอย่าหมกมุ่น จะอันตรายมาก ให้หนักแน่นไว้ การเงินจะเสียเงินในเรื่องลามก เพศชายหมดเงินไปกับด้านกามารมณ์ ตัณหา ความรัก ระวังเจอคนไม่ดีนอกใจ สุขภาพให้ระวังโรคเพศสัมพันธ์ ศีรษะดวงตา ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานช่วงนี้ ท่านรับผิดชอบงานไม่มาก ต้องหางานพิเศษทำ ด้านการเงิน รับจ่ายน้อย ได้รับส่วนแบ่งน้อยไม่พอกิน เงินถึงมือน้อยต้องประคับประคองรายรับรายจ่าย ความรักไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเน้นหาคู่ คนมีคู่ช่วยกันทำมาหากิน สุขภาพแข็งแรง ท่านที่เกิดวันพุธ การงานของท่านช่วงนี้งานมาก ยุ่งยาก วุ่นวาย งานที่ทำต้องระมัดระวัง อุบัติเหตุ การเงินวุ่นวายยุ่งเหยิง ต้องบริหารการเงิน ควรทำบัญชีและจดบันทึกรายรับรายจ่าย ความรักคนโสด คุยซ้อน ความสัมพันธ์วุ่นวาย ระวังรถไฟชนกัน คนมีคู่แล้วมีเรื่องจุกจิกวุ่นวาย แต่ก็พอจัดการได้ สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุ ตกจากที่สูง มีปัญหาสุขภาพจุกจิกหลายอย่าง ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานด้านบริหารงานส่งมอบ หรือมอบหมายให้ใครทำ เกี่ยวกับผลประโยชน์ดี การเงินมีการจัดสรรปันส่วนแต่ไม่มาก ใช้เงินเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆ ความรักคนโสดระวังคนที่มีคู่แล้วมาคุยด้วย คนที่มีคู่แล้วดูแลกันและกันดี มีความอ่อนโยนต่อกัน สุขภาพระวังความดันเบาหวาน ระวังลิ้นปี่ ปวดท้ายทอย ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานต้องช่วยเหลือคน ธุรกิจกำไรน้อย หรือช่วงนี้อยู่ระหว่างธุรกิจไม่ค่อยดี ผลประโยชน์ต่างตอบแทนไม่ได้ การเงินเก็บเงินไม่อยู่ อยู่ในภาวะขัดสน ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ความรักมีปัญหาด้านการเงิน มีคนได้รับ และมีคนให้ความช่วยเหลือเรื่องเงิน มีปัญหาอยู่ สุขภาพระวังเบาหวาน โรคเวรโรคกรรม ท่านที่เกิดวันเสาร์ การทำงานร่วมกันยากลำบากต้องระมัดระวัง การลงทุนเป็นหุ้นส่วนไม่ประสบความสำเร็จ งานไม่คืบหน้าไม่ราบรื่น การเงินไม่คล่องตัว ขาดสภาพคล่อง ติดขัดมีภาระผูกพัน ต้องประคับประคองให้ดี ความรักให้ระวังรักคนคนเดียวกัน มีคนรักหลายคน หรือรักสามเศร้า สุขภาพระวังหกล้มบาดเจ็บ การยืน การเดิน การเคลื่อนไหว ให้ระวัง